นี่ก็มาถึงแล้วครับบริษัทที่ที่คอมนะครับถึงแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับวันนี้ก็มีการจัดอบรมโครงการนะครับวันนี้เกี่ยวกับระบบเครือข่ายนะครับ อ่อนนะครับ นี่นะครับบักลูกศิษย์ผมกับบักยังโอมมันผมขับรถผม ผมขับรถทั้งขวาแล้วครับผม ลงมาแล้วครับเรื่องหน่อยฝึกงานแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับ นี่ เอาเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
สวัสดีค่ะเอ้า
ครับ
นึกว่า ใช้ประมาณสามคน
มาแล้วครับเตรียมตัวแล้วครับ ครับมาแล้วครับครูชันชัยมหาลัยราชภัฏอุบลนะครับ
เอาให้เด็กไปอยู่ ตรงนู้นไหมล่ะ
ธรรมดาแหละครับเราเข้ารวมงานครับที่ที่คว่ำครับมหาลัยครับนี่ครับนี่ครับได้บัตรครับ
ไอ้เด็กหน่อยไปอยู่หัน
เดี๋ยวจัดครับผม เดี๋ยวจะจัดครับเดี๋ยวจะจัดสถานที่ครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับนี่ครับเด็กอวสครับเข้าแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้เรื่องแถวไลน์ขนาดเลยครับโอ้ พุทธ โอ้ อ้าวเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมครับ เออใส่ผู้ใดใส่เออนี่หาหาแนวร่วมแล้วครับนี่หาแนวร่วมแล้วครับหาแนวร่วม หาแนวร่วม
เอาถ่วงแต่มาผู้เดียว
วันนั้นคะขอแรงหน่อย กระโปรงเลยค่ะกระโปรงสูทใหม่กระโปรงยาว กระโปรงโอ๊ยกระโปรงวะ นั่นคู่เก้าอี้น้ำเงิน
นี่แหละครับบรรยากาศนะครับเทคนิเชียนของเราครับพี่โอแล้วครับนี่นะครับจากบริษัทที่ที่คอมครับ
ทองแดงได้ไหม ทองแดงได้ไหม แสงเดินทางผ่านทองแดงได้ไหม
นี่ก็คุณครูชันชัยนะครับ
แสงเดินทางผ่านทองแดงไม่ได้นะครับ
นี่ครับ งามพลแล้วครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับนี่
ทองแดงมันคลื่นแสง อุปกรณ์ที่ แสงเดินทางผ่านได้ก็คือพวกแก้ว
ครับ
แก้ว ถูกไหมครับอากาศพวกนี้
นี่ก็ยังโอมนะครับนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลแล้วครับที่ไปแข่งขัน
เขาก็เลยเอาแก้วเนี้ยมาใช้ในการ
นะครับเคเบิล contest นะครับที่เจ็ดของ
ส่งแสง นะครับซึ่งจะแตกต่างกันกับสาย
ของ ของประเทศแล้วครับ
ทองแดงนะครับอ่าอันนี้เป็นแก้วนะครับ
ก็ บรรยากาศนะครับ
เอาแสงไปส่งบนทองแดงไม่ได้ นะครับ
บรรยากาศดึกๆแล้วครับ
เอาแก้ว ไปส่งสัญญาณไฟฟ้าไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนทองแดง นะครับ
ตั้งนั่งตั้งใจมากนะครับตั้งใจครับ
มันก็จะต่างกันนะครับ ทีนี้แสงมันเดินทางไม่เร็วใช่ไหม
นี่ครับ
ถูกไหมครับไอ้ตัวเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเราเรียกว่าคอนะ
ด้านหลัง ดูสายตาเขานะครับ ร้อนมากนะครับสายตา
ไฟเบอร์ตัวนี้คือหนึ่งคอไอ้คอนี่ก็คือตัวแท่งแก้วที่อยู่ข้างในเนี้ยไอ้ที่เป็นแสงกระพริบกระพริบตัวเนี้ย ที่มันนำแสงเนี่ยเรียกว่าคอ ส่วนที่มันนำแสงนะครับก็จะมีคอ กับตัว grating สองส่วนนะคอกับ ส่วนข้างนอกนี่เป็นเป็นแจ็คเก็ตนะครับเวลาที่เราจะเข้าหัวเราก็ต้องปอก
นี่ก็กำลังอธิบายการเข้าหัวไฟเบอร์ออปติกแล้วครับ
แจ็คเก็ตออก โดยใช้คีม คีมปอกหัวไฟเบอร์นะครับแล้วก็เนี่ยตัวนี้ปอกหัว เขาเรียกว่าปอกส่วนที่มันไม่ใช่คอแข็งที่ออกแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า มีตรงเลยไหม
นี่ก็บรรยากาศแล้วครับการเข้าหัวไฟเบอร์ออปติกแล้วครับนี่ครับตอนนี้ก็ลง
ตอนก็บอก
ที่ออกมานะที่ตรง
ปฏิบัตินะครับโดย
รอจะ
ช่างเทคนิคนะครับของทีทีคอมแหละครับ
ชั้นที่หนึ่งเราปอกไปแล้วช่องที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่สอง
ให้ตรงสุดๆเลยครับให้ตรงสุด
ขาวช่อง
นี่แหละครับก็เครื่อง splice สายแล้วครับก็ราคาก็อยู่ตอนนี้น่าจะเป็นประมาณหกถึงเจ็ดหมื่นเนี่ยนะครับเครื่องนี้ครับ
นะครับเข้าประมาณนี้ถ้าปอก
นะครับก็จะมีสาย ไฟเบอร์สีดำนะครับอยู่ที่หกคอละครับ ตอนนี้ก็กำลังสอนวิธีการปอกนะครับโดยใช้คีมนะครับคีมปอกนะครับแล้วก็มาในทิชชู่รูดที่แอลกอฮอล์นะครับนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับ นะครับนี่เพื่อแตะ
จะเล็กมากนะ
นะครับแล้วก็รูดนะครับ พอพอรูดเสร็จแล้วต้องตัดนะครับตัดให้เป็นต้องตัดสายนี่นะครับนี่นะครับ
ตัดอยู่ที่
นี่ครับ นี่ครับ
มีขีดให้อยู่ที่
ต้องตัดสายแล้วครับให้ตามขนาด
เลขสิบหกนะครับ
นะครับ
ขอบสีขาวเลขสิบ
ตาม ที่เราตัดนะครับตัดแล้วในส่วนของหัวมันก็จะออกมาแหละครับแล้วก็ ก็จะตัดสองฝั่งเลยเหมือนกันแล้วก็มา splice กับตัวเครื่องนะครับ ครับมันก็จะทำการ หล่อเข้าไปซึ่งจะต้องมีตัว slip protect นะครับที่จะต้องเข้าหลอดด้วยแต่ถ้าเกิด นะครับลักษณะนั้นก็จะเข้าเพื่อไอตัว slip protect ก็จะหลอมละลายนะครับจะมีเครื่องหลอม อ่าข้างบนนะครับเนี่ยจะมีเครื่องหลอม
เดี๋ยวคอย
นะครับอยู่บนด้วยนะครับ
ไอ้เครื่อง
ก็ให้ความร้อนนะครับเพื่อเป็นชิ้นเดียวกันแหละครับ
แบบนี้คือเป็นแบบปิดแล้วมันตัดอัตโนมัติอีกแบบหนึ่งสิเป็นแบบของเครื่องจะมีกลุ่มนั้นเป็นเครื่องแบบปิดแล้วเราต้องดันไปนี่ตัด
นี่แหละครับ
ก็จะเป็นแมนนวล
พี่โอมอธิบายแล้วครับนี่สร้างโอมแล้วครับนี่สร้างโอมอธิบายครับชุดแบบรอแล้วครับ
ตอนวาง
นี่นะครับวางแล้วครับ
เราต้องวางให้ตรงร่องนะครับ
วางตรงร่องนะครับ นะครับมันจะวิ่งชนนะครับมันจะวิ่ง
ให้ หัวไฟเบอร์ใสๆนี่ออกมานิดเดียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เออเดี๋ยวตอนจะเห็นจะหูเห็นจะเห็นเองแล้วเป็นยังไงเจ้าต้องว่างใส
ต้องวางออกมา
มันจะชนกันอ่ะหัวมันจะแรงชนกันอ่ะ เออมันจะจับดึงหัวชนกันอ่ะหัวชนกันมันบ่เชื่อมกันอ่ะมันก็สิเบี้ยวเออหลักการประมาณนั้น ดูไว้แล้วครับดูไว้แล้วครับดูไว้แล้วครับเบิ่งตาไว้แล้วครับ
ฟ้า
เรียนรู้มากครับได้ความรู้เยอะมาก
เออ ดีครับดีความรู้นะครับจะจบนะครับ
แต่ว่ากลุ่มนั้นขาวมาก
นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งแล้วครับตอนนี้ก็คุณครูก็สอนแล้วครับดีก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อนเจ้าไปไหน เออรีบบอกให้มา เออด่วน มาถ่ายรูปด้วยครับ
สายเลยครับยืดสายเลยครับ
นี่แหละครับกลุ่มนี้คุณครูยังก็สอนแล้วครับ นี่ครับ
ยืดสายให้
นี่นะครับนี่นะครับ
ขอให้ตรงๆเลยนะ
นี่ครับสอนเข้าตรงๆนะครับ
เวลาเสียบจะได้เข้าง่าย
นะครับ นี่ครับลงมือปฏิบัติแล้วครับออกฝึกงานใช่ไหมครับ ใช่ไหมเออฝึกงานออกฝึกงาน เก็บภาพให้กลุ่มทุกกลุ่มนะครับนี่ตากล้องผมแล้วครับซักซ้อนแล้วครับตากล้องแล้วครับนี่ประเทศจีนแล้วครับจะไปประเทศจีนสอนภาษาจีนมานะครับนี่เห่าชิงชงช่างฉังฉัง นี่ก็อีกกลุ่มนึงแล้วครับนี่บรรยากาศนะครับ นี่นะครับรุ่นพี่ครับนี่ก็รุ่นพี่นะครับของมหาราชภัฏนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ดูเด็กๆแล้วครับกำลังเข้าแล้วครับนี่ก็จะการเข้าหัวนะครับ วิธีการเข้ากับบล็อกแล้วครับนี่ครับอ๋อ นี่ พูดไหนพูดใหม่ที่จะพูดไหนโอเค
เปรียบกับสายที่เขามาจากโรงงานนะครับ
นี่นี่นะครับ
เขาถูกต้อง
นี่นะครับก็
ใส่เครื่องมือเขา
พี่โอครับนี่ครับพี่โอก็แนะนำให้อธิบายนะครับวิธีการเข้ายังไงนะครับ นี่นะครับอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเห็นด้วยกันนะครับนี่ครับพี่รุ่นพี่สอนแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ ก็ขอจบ
ตอนนี้
ไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันไลฟ์หน้านะครับผม
เห็นไหมครับถ้าเขาซ้ายดีๆเขาแน่นๆ